สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะพามาชมเจ้า Toyota Altis นะครับปี สองพัน เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เจ็ด เอ นะครับผมสภาพสวยมากลองชมครับผม ตัวนี้เป็นรถบ้านนะครับผมมือเดียวป้ายแดงเลยครับเจ้าของเดียวซื้อสดเลย เล่มเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับผมภาษี หกแปด สภาพสวยครับโลโก้ ติดท้ายรถเดิมๆยังอยู่นะครับไม่เคยแกะนะครับผม สีสันคันนี้สวยงามครับเงาฉ่ำทั้งคันไม่มีเหลื่อมล้ำนะครับผม เครื่องเกียร์ช่วงล่างจบๆครับขับเกียร์เปลี่ยนนิ่ม เดินทางใกล้ทางไกลสบายนะครับผม ไปชมภายในครับ ภายในจะเป็นเบาะ หนังแล้วนะครับผมตัวนี้เป็นหนังแท้เลยครับผม แผงประตูใหม่มากครับผมเนี่ยประมาณเนี้ย คอนโซลใหม่นะครับผม แอร์กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบปกตินะครับผม นี่ครับ ไมล์วิ่งอยู่ที่แสนสาม นะครับผมไมล์แท้นะครับเบาะมีตำหนินิดนึงครับผมแค่นี้ ปรับข้างพับข้างใช้ได้ปกตินะครับกระจกขึ้นลงครบนะครับผมดูด้านหลังนะครับ ใหม่ครับ สะอาดครับ นี่ครับ ภายในใหม่มากครับผม ดูห้องเครื่องกันครับ นี่ครับ ห้องเครื่องได้ใหม่ครับได้เดิมครับผมหน้าเดิมหลังเดิม ตัวนี้เป็นเครื่องเดิมโรงงานนะครับ เจ็ด เอ ครับผม เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับผม ตัวจริงสวยมากครับเดี๋ยวชมด้านท้ายครับ ท้ายเดิมนะครับ ฝาโปร่งเดิมโรงงานครับผม ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับนี่ครับ ไม่มีเจาะแก๊สแน่นอนครับนี่ครับ แม่แรงอยู่ตรงนี้ ครับผม ท่านใดหาใช้งานลองชมครับคันนี้ผมเปิดอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เอกสารครบพร้อมโอนได้เลยพร้อมใช้งานได้เลยแล้วก็ยางปียี่สิบนะครับดอกเยอะๆเลย นี่ครับ รถได้หน้าตาเดิมนะครับพร้อมใช้งานเลยท่านใดสนใจติดต่อผมได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สาม หนึ่ง ครับรถอยู่กทมบางแคครับสำเพ็งสองขอบคุณครับผม